ใหญ่ ปลูกกกไม้ยามใดก็ใหญ่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มัก คนเฮามีขีดจำกัดเด้อ
บ้าเปล่าเนี่ย
บ่มักแล้วก็ปั้นซัดหน้าที่ซะบ่เนาะ โคตรมึงละเอิกก็ได้เด้อ เข้าใจบ่ล่ะ
สวัส
ดีครับ ผม
เด็กคนจนนะครับ ก็ชอบคลิป
พี่หลุนก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้ว
กดติดตาม
ด้วยนะ
พี่หลุนก็ทำคลิปบ้า
เป็นวันนะครับ
คลิปแบบว่า
ไม่ตลกหรอก
คลิปบ้า
เป็นวันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เนาะ
แฮะ ตกใจนะ อย่าตกใจนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เจอกับพี่หลุนเด็กคนจนนะครับ พี่หลุนจะมาลองพูดอีสานนะครับทุกคน เข้าใจปะ ทำไมพี่หลุนหล่อขึ้นทุกวันนะ พี่หลุนจะมาลองพูดอีสานนะครับ เอาจริงๆ พี่หลุนจะมาพูดภาษาลาวนะครับ จริงๆ พี่หลุนก็เป็นคนลาวนั่นแหละ เข้าใจปะ สบายดี ຂ້ອຍຊື່ກີລຸນເນາະ ບ້ານເກີດກໍຄືຢູ່ລາວເນາະ ກະຊິເວົ້າເລື່ອງເຮັດຈັ່ງໃດເຂົາກໍມັກ ເຮັດຈັ່ງໃດເຂົາກໍມັກ ມັນກໍຄືການປູກກົກໄມ້ນີ້ແຫຼະ ປູກຍາມໃດກໍໃຫຍ່ຍາມນັ້ນ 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 ຈັກວ່າລະ ຄືເໝືອນຄົນເຮົານີ້ ເຮັດດີຍາມໃດ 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 ເຂົາກໍບໍ່ມັກເຮົາ ເຮັດຈັ່ງໃດເຂົາກໍບໍ່ມັກ ຄືຈັ່ງເຮົາກໍຫຼໍ່ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ມັກ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ມັກ ປູກກົກໄມ້ຍາມໃດກໍໃຫຍ່ ປູກກົກໄມ້ຍາມໃດກໍໃຫຍ່ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ມັກ ຄົນເຮົາມີຂີດຈຳກັດເด้อ
บ้าเปล่าเนี่ย
ບໍ່ມັກແລ້ວກໍປັ້ນຊັດໜ້າທີ່ຊະບໍ່ເນາະ ໂຄດມຶງລະເອິກກໍໄດ້ເด้อ เข้าใจบ่ล่ะ ก็อยากให้พวกเจ้าฟังเพลงนี้แหน่จักหน่อย ຂ້ອຍມີຂີດຈຳກັດ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນອາກາດ ຂ້ອຍຂາດແລ້ວก็ต้องตาย ถ้าพูดทำนองลาวมันจะแบบเสียงไม่ค่อยจะชัด ทำนองไทยนะครับ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນອາກາດທີ່ຂ້ອຍຂາດແລ້ວຈະຕ້ອງຕາຍ ເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມໝາຍຂ້ອຍຂະໜາດນັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຫົວໃຈ ຢ່າເລີຍເຫັນຕົວເອງສຳຄັນ ถึงบ้านเจ้าจะทิ้งกัน เราก็หายใจได้ทุกวันนะ